สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยปราบทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมของเราแล้วนะครับ วันเปิดเทอมแสนสนุก 开学快乐 นะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ ไปเรียนกันเลยครับเฮอพังเจียเสี่ยวเสีย โรงเรียนบ้านห้วยปราบ สพประยองเขตหนึ่ง พบกับสื่อวิดีโอภาษาจีนเรื่องวันเปิดเทอมแสนสนุก 开学快乐 โดยออสการ์เหล่าซือ จัดทำโดยครูอัศวินอินตาพวง โรงเรียนบ้านห้วยปราบ คำศัพท์น่ารู้ประจำบทนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน ปิดเทอมกันไปเสียนาน เรามาทบทวนคำศัพท์กันนะครับ ดูหน่อยสิว่าวันนี้เราซื้อนะครับ มีคำศัพท์นะครับมาให้นักเรียนกี่คำ คำที่หนึ่ง 开学开学 นักเรียนออกเสียงครับ 开学 วันเปิดเทอม อ่า ออกเสียงครับ 开学 อ่า คำที่สองครับ เซี่ยวจาง เซี่ยวจาง เซี่ยวจางก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเอง เซี่ยวจาง เซี่ยวจาง อ่า คำนี้ง่ายมากเลย คำที่สาม เหล่าซือ เหล่าซือ เหล่าซือก็คือคุณครูนั่นเอง ออกเสียงครับ เก่งมากครับ คำที่สี่ครับ เสียเซิง เสียเซิง เสียเซิงแปลว่านักเรียน นักเรียนออกเสียงครับ เสียเซิง เสียเซิง นักเรียนนั่นเอง อ่ะ ถ้าเพื่อนร่วมห้องของเรานะครับ ถงเสีย ถงเสีย ถงเสียคือเพื่อนร่วมห้องเรียนครับ ถงเสีย ถงเสีย โรงเรียนครับ โรงเรียนประถมของเรานะครับ คือ เสี่ยวเสีย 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 คือโรงเรียนประถมนะครับ เปิดการเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก เลย ภาษาจีนครับ วิชาภาษาจีน ฮั่นหยี่ ฮั่นหยี่ ออกเสียงครับ ฮั่นหยี่ ฮั่นหยี่ วิชาภาษาจีนครับ ดินสอ พบกันมาหรือเปล่าครับ ดินสอ เชียนปี่ เชียนปี่ ดินสอ ออกเสียงครับ เชียนปี่ เชียนปี่ ดินสอ ปากกาครับ กังปี่ กังปี่ อ่า ปากกานะครับ กังปี่ เมื่อกี้ดินสอ เชียนปี่ ปากกา กังปี่ ต้องมียางลบด้วยเผื่อเวลาเราเขียนผิด เสี่ยงผี เสี่ยงผี ยางลบครับ เสี่ยงผี เสี่ยงผี ยางลบนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ฉือจื้อ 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 ไม้บรรทัด ออกเสียงครับ ฉือจื้อ ฉือจื้อ ไม้บรรทัดครับ นะครับ อุปกรณ์สุดท้ายที่เราต้องมีนะครับ เปิ่นจื้อ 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 คือสมุด ออกเสียงครับ เปิ่นจื้อ อ่า เตรียมตัวนะครับ เรามาทบทวนกันนะครับ ทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนอีกรอบนะครับ สิบสอง คำ คำที่หนึ่ง ค่ายเฉีย ค่ายเฉีย วันเปิดเทอม อ่ะ พูดพร้อมกันครับ ค่ายเฉีย คำที่สองเซี่ยวจางเซี่ยวจางเซี่ยวจางคือผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเซี่ยวจางคุณครูเหล่าซือเหล่าซือเหล่าซือแปลว่าคุณครูครับคำที่สามครับเหล่าซืออ่ะคำที่สี่เฉียเซิงเฉียเซิงเน้นคำด้านหน้านะครับเฉียเซิงเฉียเซิงคือนักเรียนตัวเราเองนั่นเองครับถ้าเพื่อนร่วมห้องของเราก็คือถงเฉียถงเฉียถงเฉียคือเพื่อนร่วมห้องโรงเรียนประถมเสี่ยวเสียเสี่ยวเสียเสี่ยวเสียโรงเรียนประถมครับเสี่ยวเสียวิชาภาษาจีนที่เราชอบเรียนฮั่นหยี่ฮั่นหยี่ฮั่นหยี่ออกเสียงครับอ่าเก่งมากๆเลยนะครับคำที่แปดครับเชียนปี่เชียนปี่ดินสอพกกันมาหรือเปล่าครับเชียนปี่เชียนปี่ดินสอพี่ปอปลายต้องมีเลยกังปี่กังปี่ปากกาป สี่ ห้า หกเราใช้ปากกานะครับกังปี่และถ้าเราทำผิดนะครับเสี่ยงผีเสี่ยงผียางลบครับไว้ลบคำผิดนะครับเสี่ยงผีเสี่ยงผีมีไม้บรรทัดด้วยฉือจื้อฉือจื้อฉือจื้อฟังเสียงเราซื้อดีๆฉือจื้อฉือจื้อมีสมุดเอาไว้จดเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อมีสมุดเอาไว้จดเปิ่นจื้อเรามีคำศัพท์นะครับให้นักเรียนนะครับได้ทบทวนกันนะครับไข้เฉียเปิดเทอมอ่าคำนี้เซี่ยวจางได้ไหมผู้อำนวยการโรงเรียนคำที่สี่อ่ะคำที่สี่เฉียเซิงคำนี้ก็สำคัญนะครับคำที่หกเสี่ยวเสียฝึกฝนวันนิดสู้ๆนะครับและเราค่อยมาติดตามกันนะครับว่าต่อไปเราจะมีเรื่องอะไรมาเรียนกันนะครับสู้ๆครับใจเจียน